ครับวันนี้ก็จะมาแนะนำในส่วนของสมุนไพรรางจืดนะครับ สมญานามว่าราชาแห่งการถอนพิษ โอ้โหแค่ฟังชื่อนี่ก็สุดยอดมากๆเลยนะครับ ครับและเป็นสมุนไพรที่กระทรวงสาธารณสุขให้เกษตรกรหรือบุคคลทั่วไปเลือกใช้เพื่อใช้แก้พิษต่างๆ เช่น พิษจากยาฆ่าแมลง ยาเบื่อ สารตะกั่ว ยิ่งเมื่ออยู่ในสถานที่ห่างไกลจากโรงพยาบาลนะครับ การจะนำส่งแพทย์เพื่อรับการรักษาอาจจะต้องใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างนานนะครับ จนอาจจะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยเสียชีวิตได้ แต่ถ้ามีต้นรางจืดปลูกอยู่แถวบ้าน เราก็สามารถใช้ใบรางจืดที่ไม่แก่หรืออ่อนมากเกินไป หรือใช้รากที่มีอายุเกิน 1 ปีขึ้นไป ในขนาดปริมาณเท่านิ้วชี้ มาใช้เพื่อรักษาบรรเทาอาการของพิษเฉพาะหน้าไปก่อน ก่อนที่จะนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาล โดยส่วนที่นำมาใช้เป็นยานั้นได้แก่พวกใบรากแล้วก็เถาสดครับ ครับและในปัจจุบันผู้คนที่ได้รับสารพิษตกค้างอยู่ในร่างกายเพิ่มขึ้นสูงสุดถึง 45% นะครับ โดยสารพิษเหล่านี้อยู่ในร่างกายต่างก็ไม่ต้องการ เพราะเมื่อเกิดการสะสมในร่างกายเข้าไปในปริมาณที่มากและต่อเนื่องก็อาจจะทำให้เป็นโรคต่างๆขึ้นมาได้ในอนาคตนะครับ ตัวอย่างเช่นโรคมะเร็ง ซึ่งแน่นอนว่าอันตรายการเกิดโรคของคนในปัจจุบันนี้นะฮะก็ได้เพิ่มมากขึ้นทุกๆวันเลย ยิ่งเฉพาะคนที่อาศัยอยู่ในเมืองด้วยแล้วเนี่ยยิ่งน่าเป็นห่วงนะครับ ซึ่งสมุนไพรรางจืดเนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคุณก็ได้นะครับ ในการช่วยขับสารพิษต่างๆ ออกจากร่างกายเพื่อช่วยป้องกันไม่ให้เกิดโรคได้ในอนาคตนั่นเองนะฮะ ครับถึงช่วงเวลาที่สำคัญแล้วนะครับสำหรับสรรพคุณของต้นรางจืดของเรานั่นเองนะครับ ข้อหนึ่งเลยนะฮะรากและเถาของรางจืดเนี่ยสามารถใช้รับประทานเป็นยาแก้ร้อนในได้นะครับ 2. รากและเถาสรรพคุณช่วยแก้กระหายน้ำได้ด้วย 3. ใบและรากสรรพคุณช่วยในการปรุงเป็นยาถอนพิษหรือถอนไข้ได้นะครับ 4. ใบรางจืดสรรพคุณใช้เป็นยาพอกบาดแผลได้ 5. ช่วยรักษาแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกได้ด้วย 6. ว่านรางจืดสรรพคุณคือช่วยบรรเทาอาการผื่นคันต่างๆ 7. นะครับทำลายพิษจากยาฆ่าแมลง ยาฆ่าหญ้าซึ่งเป็นสารพิษที่ร้ายแรงมากที่สุดชนิดหนึ่งเลย เพราะในปริมาณ1ช้อนโต๊ะก็สามารถทำให้คนเสียชีวิตได้เลย เพราะสารพิษชนิดนี้นะครับจะไปทำให้เกิดการสร้างออกซิเจนที่ไม่เสถียรขึ้น ซึ่งออกซิเจนเหล่านี้ก็จะไปทำลายเยื่อหุ้มเซลล์และทำลายเซลล์ตาย โดยสารพิษพาราควอตนั้นจะอันตรายที่สุด เพราะจะไปทำให้เนื้อเยื่อในปอดถูกทำลายจนไม่สามารถแลกเปลี่ยนออกซิเจนได้และเสียชีวิตในที่สุด ซึ่งจากรายงานของโรงพยาบาลศิริราชนะครับ พบว่าผู้ที่ได้รับสารพาราควอตนี้นะฮะจะมีการเสียชีวิตทุกราย อัตราการเสียชีวิตประมาณ 80% เลย ซึ่งแน่นอนว่ารางจืดสามารถช่วยลดอัตราการเสียชีวิตลงได้ แต่ต้องรักษาด้วยวิธีอื่นร่วมด้วยนะครับ แต่ช่วยแก้พิษจากสัตว์ที่มีพิษนะครับ และพืชที่มีพิษ เช่น แก้พิษจากแมงดาทะเล ปลาปักเป้า ซึ่งเป็นพิษที่อาจทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตได้โดยง่ายนะครับ หากได้รับปริมาณมากๆ 9 นะครับ รางจืดช่วยต่อต้านพิษจากสารตะกั่วที่ซึ่งสารตะกั่วนี้ก็มาจากพวกมลพิษจากเครื่องยนต์ต่างๆ แน่นอนว่าคนที่อาศัยอยู่ในเมืองนะครับ ก็มีโอกาสได้รับสารตะกั่วสูงกว่าคนทั่วไปแน่นอนครับ 10 นะครับ อันนี้สำหรับคอเหล้าต้องชอบแน่ๆเลยนะครับ รางจืดแก้เมาครับสรรพคุณนะครับ ช่วยแก้อาการเมาค้าง แก้พิษจากแอลกอฮอล์ พิษจากการดื่มสุราในปริมาณที่มากเกินไปนะฮะ ต่อมานะครับ โรคเบาหวานครับ รางจืดช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ควบคุมเบาหวานและความดันได้นะครับ สุดท้ายนะฮะ ช่วยต่อต้านและแก้อาการอักเสบต่างๆ เช่นอาการผดผื่นคัน แมลงสัตว์กัดต่อยนะครับ อิสุอิสัย งูสวัสด์ต่างๆเนี่ย รางจืดสามารถแก้ได้หมดเลยนะฮะ เห็นไหมครับ สรรพคุณของรางจืดมีเยอะมากๆเลยนะครับ แต่แม้ว่ารางจืดจะมีสรรพคุณที่ดีต่อร่างกายนะครับ ในการช่วยขับสารพิษ แต่การนำมาใช้หรือนำมารับประทานเนี่ยก็ควรใช้อย่างพอดีนะฮะ และก็เหมาะสมด้วย หากพิจารณาดูตัวเองหรือได้รับคำวินิจฉัยจากผู้เชี่ยวชาญว่าร่างกายเราเนี่ยมีสารพิษมากเกินไป คุณก็สามารถรับประทานได้นะครับ แต่ก็ต้องรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมถูกต้องและถูกเวลานะครับ ก็สุดท้ายนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะฮะ ถ้าชอบฝากรบกวนกดแชร์หรือกด Subscribe ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ